ได้คันไหนมาครับลุง
เอาเปิดรถก่อน
ได้มาสองคันเหรอครับ
ใช่ เอาไปก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับโทษทีครับคุยกับลุงมาครับลุงอวยพรวันเกิดให้
จากการอ่านปาก มันบอกว่า พวกคนดูโง่โด้ให้กูเอาไปถลุงหมดตูด
อ่ะ
ไม่ไปละเมืองนอก
ลองขับเลย
พ่อมึงอะไอ้เฮียมึงอ่านปากพ่อมึงอะ
ซ้าย
อ้าวเฮ้ย ผมบอกว่ายังไงเมินกันเลยหรอ
เฮ้ย เอ้ยขอบคุณครับหนึ่งร้อยขอบคุณครับเดชาธรไม่ได้อ่านเลยครับโทษทีครับอ่านว่าอะไรนะครับพี่ อันนี้ยังไม่จูนใช่ไหมครับลุง
จุดแล้วจุดแล้ว ไม่มึงต้องไปลองบนเขา ต้องลองบนเขามึงจะรู้ว่ามันโหดมาก
โอ้โหแล้วกูมองไม่เห็นอะ
มึงพยายามทำให้มันคว่ำอ่ะมึงลองพยายามทำให้มันคว่ำดิคันเนี้ย
โอ้โหมันกิ้งได้เองไอ้เหี้ย
ให้มันคว่ำอ่ะให้มันคว่ำจริงๆอ่ะให้มันพลิกแบบกิ้งลงเขาอ่ะ
โอ้ มันมัน
ทำได้ปะ
ไม่ไม่ได้ครับลุงมัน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 ทรงตัวเองดีดีครับมันทรงตัวเองดี
<laughs> ดีปะ ใช่ไหมอย่าโกงอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ประมูลกันเยอะไหมครับลุงเมื่อวาน
ไม่อันนี้ไม่ได้ประมูล รถกาชา
อ๋อรถกระชา
เออ
กระชาใหม่เหรอครับลุง
ใช่ใช่
แจ๋วว่ะ
รถนำหนุนรถนำหนุน
เป็นเป็นรถยอดเหรอครับลุงหรือว่าอะไรครับ
ใช่รถยอดรถยอด
คือน่าเอาอ่ะ
พี่มาลีเปรียบเสมือนสิ่งที่ทำให้หนูก้าวเดินไปได้เลยค่ะ
โอ้ดีครับ ใช่ใช่ครับดีดีดีครับลุงดีดีมากเลย ส้นตีนแม่มึงไอดอกทองอีกะหรี่แม่มึงขายไงวะอีดอกมึงคันหีนะอีซัดโดมาหาแม่มึง
มึงชนมาต้องเยอะน่ะ
ถึกถึกมากครับลุง
เจ็ดหนึ่งอ่ะ
มันส่งตัวกลับมายังไงกลับมาส่งตัวเอง ดีดีมากครับ อันนี้ยอดครบเท่าไหร่ครับลุง
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นคือได้คันหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่
โอ้ดีดีครับ
ห้าหมื่นได้ไอ้นี่มันได้ได้รถอะสี่คันมันจะมียอดหมื่นได้สี่แล้วก็คันนี้ได้อีกคันหนึ่ง
บอกว่าอวยพรวันเกิดให้หน่อยไม่รู้อะไรสักอย่าง
เออ happy birthday มีมีความสุขมากๆครับเดชะธรรู้เรื่องไหมเนี่ยบอกแล้ว happy birthday
ผมมีเงินแค่สามสิบบาทเป็นน้อง
ดีดีมากครับ
รักพี่ได้ไหมครับ
ห้าหมื่นมันได้คันคันนี้คันหนึ่งใช่ไหมครับลุงแล้วก็ได้คันไหนครับ
แล้วก็มี อา สามสี่ คันหนึ่งไปไปไปนี่เลยไป
เอช บี ดี ย้อนหลังครับพี่ชายเติมยังครับ
ยังครับ
แก่นกัน
ยังครับน้องยังไม่ได้เติมเดี๋ยววันนี้อยู่ให้หายคิดถึงกันเลย
แต่เน็ตมึงกระตุกมากเลยตอนเนี้ยรถวาร์ปจัดอะเป็นเน็ตกูหรือเน็ตมึงไม่รู้ตอนเนี้ย
อะผมปกตินะลุง
จะหายแล้วจะหายแล้วตอนแรกก็เป็นตอนนี้หายแล้ว
คนออนเก้าร้อย
สามสี่คือรถประกอบตอน
อ๋อสามสี่คือรถประกอบ
แต่มันไม่ใช่สามสี่อ่ะมันคือสาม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 จุดหนึ่งควยอะไรไม่รู้อะของเขาอะ
มันมีด้วยเหรอครับลุงสามจุดหนึ่ง
เออชื่อรุ่นของเขาไงเขาตั้งกัน
โอ้โหถึกอะครับคันนี้ถึกโกงโกงครับลากง่ายเล่นง่ายด้วย
จอดได้ไหม
เซิร์ฟปิงว่าเซิร์ฟปิงว่า
ทำไมกูไม่เห็นใครเลยอ่ะได้ยินแต่เสียงอ่ะ
อ๋อถึงว่าไอ้เหี้ยว่าทำไมตอนมันขับ
มันโหลดช้ามันโหลดช้ามันโหลดช้า
ตัวค้างกันเต็มเลย
ไม่ก็คนไม่ก็คนพันหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยต่อคิวอีกยี่สิบคิวอ่ะ
เออผมก็ผมก็ติดคิว
ไอ้จุกติดคิวเหมือนกันนะครับ
เออคนพันหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยบ้าจัด
โอ้โหก็จะเห็นคน
โหลดช้าโหลดช้า
ลูกอะไร ไอ้ดอกลูกอะไร
มาแล้ว
ครับลูกห้าแอร์ห้า โหลดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคนก็เด้งขึ้นมา กูรอยืนแป๊บหนึ่งไอ้ก๊อต
อยู่ tier สามสิบยัง
คลิปล่าสุดนี่มึงขี้เกียจตัด
ใช่ครับ
เลยปะปุกถามจากใจให้กูตัด
คลิปล่าสุดนี่มันขี้เกียจตัดจังเลยกูถามอ๋อได้ครับเดี๋ยวผมบอกน้องเขาตัดต่อให้
ยาจกปะ
น้องเขาเพิ่งลองตัดดู
Happy Birthday ครับ ลุงตาเถ่าแล้วก็อยากไล่ปี้ลูกสาวเขาหลาย มีความสุข
Happy Birthday ครับลุงตาเถ่าแล้ว ก็อย่าไล่ปี้ลูกสาวเขาหลายเถ่าพ่อมึงกับมึงขึ้นยี่หกเฮียกูพูดอายุจริงๆมึงไม่ฟังวะ
ผมถามอะไรตรงๆหน่อยนะ
ครับ
พี่พี่คิดไงกับพี่นัทบะเลแอกเอิกเลยเนาะพี่เนาะอยากสู้
โอ้โห เอาง่ายๆ ก็แฟนเพื่อนผมอะเวลามันมันมันเขาแต่งตัวเขาชอบแต่งตัวโชว์อะรู้ว่าแฟนเพื่อนเป็นยังไงก็แบบโชว์อะ
มาตินพี่ได้ skin ปลาฉลามมา
ก็โชว์อะรู้ว่าโชว์อะรู้ว่าทำมาก็โชว์อยู่นั่นเนี่ย
เดี๋ยวพี่ใส่
แต่ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นหรอก
อ๋อเรียกอะไรอ่ะ
ได้ดูก็ยังดีเนาะแบบ
ขยับละ
เซ็กซี่อะถ้าไปเจอไอ้เจอไอ้โจรโลกหื่นกามนี่กูว่าโดนโดนแท้ๆเลย
อย่างนี้กันแล้วเหรอวะ